น้องมาเด้อมากินต้มมัน คล้ายๆมันแก้วไหม
คล้ายๆมันม่วงมันเหลือง แต่ว่าอันนี้เพิ่นว่าเป็นมันขาวพะนะพี่น้องแบบโบราณ
พุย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 
แม่น
พุยคือมันหาหน้าที่นี่
เป็นมันขาว
เอ้า
ของมักเขาเดะนี่ ของ
กินไป หลายตอนล่ะ
ของมักอาโชคครับ
เบิ่งติล่ะ กินได้บ่ได้จนมันลิ่มจนนั่นนี่แหม
ว้ายให้กินหมดหัวบ่ได้เดะนั่น
ต้องไปรีบสิฮ้วยก็สิคนกินนำตั่ว
น่ะติ
บ่ได้กินเบิดเดี๋ยว
คันให้กินหมดหัวนั่น
ใจเย็นใจเย็น
อิ่มฮอดมื้ออื่นพู้นเดะนั่น
ใจเย็นลูกเห็นบ่แนมๆๆความ
นี่พี่น้อง
นี่
นี่ผมว่าสิเอามา
โอ้แซ่บแซ่บๆมาบวชเออมาเชื่อม
เชื่อม มาเชื่อมไว้แหม
แม่น
เชื่อมแช่ไว้ในตู้เย็นไว้ถ้ากินหวานแหมพี่น้องโอ้ยมึงเนี่ย ของมักเขาครับ กินจนแบบ หนังย่อนพู้นล่ะอาโชค กินข้าวดี กินทุกอย่าง ลูกอมก็กิน
แต่ว่าบ่มักทอดไก่กับโอ้บ่มักทอดไข่กับต้มจืดปานใดแหม
แม่นต้มจืด
อาหารจืด
อาหารรสจืดๆนี่สิบ่ค่อยมัก
กินข้าวน้อยน้อย
สิมักรสจัด แม่นแท้ตำบักหุ่งเผ็ดเผ็ดนั่น
ให้กินส่ำนั้นแหละ
กินแล้วน้ำตาเหี่ยน้ำตาย้อยนั่นมัก
หากบ่ให้กินหลายดอก
แม่น
เนื้อมัน ก็
นี่ๆๆๆลักษณะ
ให้กินแต่ตอนนั้นแหล้ว
พี่น้องท่านใดรู้จักชื่อมันชนิดนี้นี่ คอมเมนต์บอกแหน่เด้อครับเด้อ
นี่มามาเบิ่ง
นี่แหมยายสาวมาเบิ่ง
แซ่บๆ
เป็นมันแบบมันม่วงมันแจวเหลืองแจวแดงนี่แหละแต่ว่านี่เป็นสีขาวเพิ่นว่า
นี่ไปขุด เบิ่งหนึ่งเปลือกนี่กองไว้เอาไปกินเกือบเบิดเอ้า
กระต่ายกินบ่เป็น25ครับ
นี่ค่ะ เอาตา
นี่ยายสาวมาแล้ว
ยายสาวอันนี้ว่าแซ่บ
ยายสาวว่าเป็นมันโบราณ นี่
จากเขาว่าอีหลี
มันโบราณ ตามจริงต้องนึ่งเด้อพี่น้อง
เขาว่าเขาเอิ้นว่ามันขาว
<laughs> ตามจริงต้องนึ่งครับ
เบิ่งเผลอบ่ได้เลยกะตา เพิ่นมานอนหนุนหมอนแม่สำบายๆเลย คักเนาะ คักเนาะลูกเนาะ โอ้ ถ้าบ่นอนอิงคนก็นอน หนุนหมอนเทื่อแหน่ก็นอนเทิงหมอนอันนี้หมอนคนเด้อค่ะเด้อบ่แม่นหมอนหมา